สุดสัปดาห์นี้นะครับฟุตบอลไทยลีกกลับมาแล้วนะพี่
เปิดฤดูกาลแล้ว คือแฟนบอล คนอื่นๆไปขอถ่ายรูปเนี่ยผมไม่ติดใจสงสัยอะไรฮะ
เอายังไง
ติดใจอยู่คนเดียวครับ
ครับ
คุณเนมรัชนิพงศ์ของเรานี่แหละฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า รักคนง่ายอ่ะคุณเนมอ่ะ
เรายิงก่อน
<laughs>
ไม่ต้องไปฟ้องใครฮะเรายิงก่อนแน่นอนฮะ
ยิงแบบสลุดเลยปุ้ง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 ปูพรมเลย
ปูพรมยิง 7-0 เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทีมงานทุกท่านด้วยครับผม
หลายร้อยชีวิตนะ
ใช่ครับ
เติมตลอดมาอีกแล้วครับ
ใช่ EP ที่ 17 นะครับ
โอ้โห
กลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับ
ในช่วงวันหยุดยาว
ครับ
ลองวิกเอนนะครับวันนี้ขอสลับที่บ้างนะครับผมมาอยู่ฝั่งขวาบ้างเพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายไม่หล่อพี่
ฮะ ฝั่งขวาหล่อไหมฮะ
ฝั่งขวาก็ไม่หล่อพี่
อ้าว
ฝั่งซ้ายสักราชสีอะไร ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ครับ
นะฮะคนละอย่างกัน
คนละอย่างนะ
ฝั่งไหนก็หล่อเหมือนเดิมคุณเจ๋งอะ
เรายังอยู่ในใจยังหล่อในใจของแฟนๆรายการทุกท่านขอบคุณมาก
ครับผม
นะครับที่ติดตามรายการเติมตลอดนะครับมีดูหลายร้อยหลายพันคนนะ
ครับ
ขอบคุณจากใจจริงนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะ
ยังไงก็ อยู่กันไปตลอดแล้วกันเนาะชมรายการสนุกสนานเฮฮามีสาระบ้างไม่มีบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้องวันนี้คุณใส่เสื้อของสมาคมกีฬาเทควันโดประเทศไทยแต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราขอยินดีด้วย
ครับผมยินดี
กับน้องเทนนิสพนิพักษ์วงศ์พัฒนกิจและน้องจูเนียร์รามณรงค์สวัยวิหารีเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วแต่งงานกันนะครับก็น้องเทนนิสอายุครบ
ครับ
28 ปีพอดี
อืม
น้องเทนนิสเนี่ยเกิดวันที่ 8 สิงหาคมปี 2540 วันศุกร์
ครับ อืม
วันที่ 8 ใช่ไหม
ครับ
นะครับวันเกิดและวันที่ 9 วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ9 สิงหาคมปี 68 ก็แต่งงานกับแฟนหนุ่มยินดีด้วยนะทั้งคู่นะยินดีด้วยครับ
อืม คุณจูเนียร์รามณรงค์ เสวกวิหารีก็เป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยเหมือนกัน
ก็ เคมีนี่เข้ากันนะตรงกันมีทำอะไรเหมือนอย่างเหมือนทุกเหมือนหลายๆอย่างเหมือนกันอ่ะ
ใช่ จริงๆเทนนิสเล่าให้ฟังว่าเขาชอบกันตั้งแต่อยู่ในแคมป์ที่เข้ามาเป็นเหมือนระดับเยาวชนทีมชาติแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถ
ครับ มีกฎนะ
เปิดตัวได้ กฎค่อนข้างจะเคร่งครัดมาก
โค้ชเชยซอกว่าห้ามเป็นแฟนกันเพราะเดี๋ยวจะเสียสมาธิแต่พอหลังจากนั้นก็ปลดล็อกแหละนะครับได้เหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยติดแล้ว
ใช่ อืม ใช่
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วน้องเทนนิสนะครับ
เทนนิสเนี่ยได้เหรียญทองโอลิมปิกเกม2สมัย
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้เหรียญทองแดง1สมัย
ปี 2016ปี 2020 บวก1ได้เหรียญทองแล้วก็ปี 2024 ที่ปารีสเกมก็ได้เหรียญทองโอ้เป็นนักกีฬาที่ว่าเป็นไม่กี่คนนะที่ได้3เหรียญทองใน3ครั้งของโอลิมปิกเกมพี่มีคนเดียวมั้ง
ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ครับ อืม ครับ โอ้ก็คนแรกเลยแหละ
เนาะ คนแรกเลยแหละ
คนแรกเลยที่ได้2สมัยติดต่อกันอะเหรียญทองอะ
เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ได้เหรียญ2เหรียญติดต่อกันจะเป็นมนัส บุญจำนง
แต่มนัสได้เหรียญเงิน
เหรีย ญเงินที่ 2008 ที่จีนแต่
อ่า
2004 ที่เอเธนที่ประเทศกรีซได้เหรียญทองในกีฬามวยสากล
ได้เหรียญทอง ครับ
ซึ่งพี่สนิทพี่แมวก็สนิทนะ
ใช่เขาจะสนิทกับพี่แมวสมยศแดงยวนมากกว่าเพราะว่าเขามี
ครับ
something wrong กันอยู่สองคนนี้เวลาไป
อ๋อ
เว้นว่างจากการฝึกซ้อมการแข่งขันแล้วเนี่ยเขาก็จะพาไป
ครับ เออ
relax ไปพักผ่อนกัน
โอ้แต่ว่าเห็นพี่มนัสเนี่ยต้องยกย่องนะพี่นะ
ครับ
นะครับอาจจะผ่านเรื่องราวแบบแม่ก็ชีวิตนะเนาะแต่ว่าเวลากลับมาแบบทำงานเนาะนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆพี่น้องเยอะนะพี่
อืม ใช่
มีช่วงหนึ่งที่ช่วยเหลือลูกชายพี่ใช่ไหมให้ต่อยมวยใช่ไหม
อย่าใช้คำว่าช่วยเหลือเลยนะฮะเพราะว่าผมจะจ่ายสตังค์ให้แกฮะ <laughs> มาเป็นโค้ชให้กับลูกชาย
ครับ อ้าว อ๋อ ครับ
ลูกชายเขาอยากจะไปฝึกซ้อมกีฬามวย
เออ
ทีนี้ไปต่อยคัดตัวกีฬาเฟชชี่นะฮะที่มหาวิทยาลัยไงแล้วผมดูคลิปที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยมันยังไม่มีรูปแบบการชกทรงมวยยังไม่มีเลยแบบต่อยแบบเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาผมก็เลยมาให้พี่เติ้ลมนัสบุญจำนงแกจับทางมวยให้
ครับ ทรงมวยนะเออครับ เออ ครับ เป็นไงเป็นไง
โอ้โห2-3 วันเท่านั้นเอง
โอ้โหจากที่ไม่เป็นมวยเป็นไงพี่
โอ้โหโดนต่อยยับเลยฮะ
เอา
<laughs> ไม่ใช่นะฮะก็ไปแข่งเลย
เอาละ ก็ทรงดี อืม
แล้วก็ได้แชมป์มาด้วย
ครับ
ใช่คือจะใช้หมัดหน้าเป็นตัวทำคะแนนหมัดหลักเลย
เอาเหรอบัดยับ
หมัดหลังนี่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เออ
ส่งคลิปมาให้ผมดูตอน ชิงเหรียญทองนะ
เออ
หมัดซ้ายอย่างเดียวเลย
เออ
ซ้ายนี่เข้าตลอดเลยแล้วก็ต่อยไม่ค่อยโดนเขาก็จะมีวิธีการหลบเหมือนมนัสบุญจำนงเลย
ครับ อืม อ๋อเหรอโซคล้ายกัน
ผมเอาคลิปไปให้โค้ชเติ้ลมนัสบุญจำนงดูเนี่ยมนัสบอกว่า นี่แหละหมัดหน้านี่แหละพี่
อืม
คือหมัดที่ผมได้เหรียญทอง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับไม่ต้องออกหมัดหลังเท่าไหร่หมัดหน้าเนี่ยคะแนนทั้งนั้นเลยพี่ใช่แต่ผมก็อยากให้เขาออกหมัดหลังบ้างนะเพราะจังหวะที่เขาเปิดการ์ดเปิดหน้าเนี่ยมันต้องมีบ้างแต่ถ้าให้ผม
หมัดยับนะ อืม อืม อืม
train นะ
เออ
ดุดันกว่านี้
เอ้ยเหรอ
ผมเนี่ยจังหวะตะลุยเข้าไปเนี่ยมันต้องมี
ครับ อืมอืม
นะฮะไม่ใช่ว่ามาแยบฉากแยบฉากอย่างเดียว
ก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน
อืม
2025 ที่เวียดนาม
ครับ
เราก็เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะวันเสาร์นะครับวันอังคารที่ 12 สิงหาคม
ครับ
จะชิงแชมป์กลุ่มกับเวียดนามเจ้าภาพนะครับหลังจากที่เราชนะมา
อืม
2 เกมติด
ครับ
ชนะอินโดนีเซียมา 7-0 แล้วก็เมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ชนะกัมพูชาไป 7-0 เช่นกัน
ครับ
เรายิงก่อน
อืม
ไม่ต้องไปฟ้องใครฮะเรายิงก่อนแน่นอนฮะ
ยิงแบบสลุดเลยปุ้ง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 ปูพรมเลยใช้ทั้ง
ปูพรมยิง 7-0 เลย
F16 ทั้งกริปเพนเลย
ใช้เท้ายิงครับพี่
7 ลูกอ่ะ
7 ลูกอ่ะ
ยิงเราไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะ
เรายิงก่อนด้วย
ยิงก่อนไม่ต้องเถียงกัน
ไม่ต้องเถียงกันว่าใครยิงก่อนนะ
อืม
ก็ น้องใบบอล เจนิสตา
ครับ
จุนัน
จินันทุยา
จินันทุยานะครับก็ซัดแฮตทริกแล้วก็มีน้องเมย์นะเมดิสันเจดแคสทีน
อืม
อันนี้เป็นกองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันก็ยิง2ประตู
อายุ17 ปีเท่านั้นเอง
17 ปีก็ส่วนใหญ่ทีมของอิคิดะนะครับ คุมชุดนี้เนี่ยเอาไปเนี่ยเป็นดาวรุ่งส่วนใหญ่พี่เพราะว่านักเตะตัวหลากหลายคนเนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าติด
ครับ อืม
FIFA Day พี่
อืม
ไม่ใช่ FIFA Day
แต่ว่าดาวรุ่งหลายคนก็ผลงานดีนะ
เฮ้ยผลงานดี
ฮะทั้ง
หลายคนเลยมีปลื้มใจมีใครล่ะ หลายๆคน
ทวันรัตน์
ธวรัตน์
ทำประตูด้วย
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งพลอยชมพูสมนึก
เอ้ยเบอร์9ยิงฟรีคิกสวยเลย
ยิงฟรีคิกสุดสวยเลย
ครับ
นะฮะทีมสาวไทยของเราก็ถล่มกัมพูชาไป 7-0 เก็บชัยชนะ 2 เกมรวดมี 6 คะแนนเต็ม
ครับ
นะฮะเช่นเดียวกับทางด้านของเวียดนาม
แต่เวียดนามเนี่ยเขายิง กัมพูชาน้อยกว่าเราเกมแรกเขาชนะกัมพูชา
อืม
6-0 และวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาชนะอินโดนีเซีย
ครับ
7-0 แต่ว่าอินโดนีเซียของเราตอนนี้ดีกว่านะ
อืม ครับ
เราบวก 14 เขาบวก 13 ดังนั้นเราขอแค่เสมอก็จะเป็นแชมป์ของกลุ่ม
อืม
A มีผลนะเพราะในกลุ่ม
ครับ
B เนี่ยฟิลิปปินส์เขา มีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์กลุ่มไง
อืม
ฟิลิปปินส์เป็นแชมป์เก่าด้วย
ลูกครึ่งเยอะมาก
ลูกครึ่งอเมริกันเพียบเลยหากว่าเราเป็นแชมป์กลุ่มจะได้ไม่ต้องไปตัดกับฟิลิปปินส์ในรอบรองไง
ครับ
ไปเจอกันในรอบชิง
แต่ว่าคำตอบก็อยู่ที่เวียดนามที่จะเจอกันวันอังคารนี้
ครับ แต่เวียดนามก็เอานักเตะตัวหลักมาหลายคนเลยพี่
อืมก็ไม่ง่าย
จับภาพเลยไม่ง่ายไม่ง่ายวันอังคารนี้ทุ่มครึ่งติดตามได้
ก็ต้อง ตามลุ้นและเชียร์กัน
ครับ
ชบาแก้วทีมชาติไทยในยุคของอิเคดะที่ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ขอกันอีก2รายการ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนและซีเกมเพราะว่าตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อืม อืมอืม็
ก ไม่ได้ไปบอลโลกรอบคัดเลือกไงเรียบร้อยนะครับ
ครับ มาดามแป้งบอกว่าให้ทำต่ออีก2รายการแล้วกัน
กดดันเลยนะ อีก2รายการถ้าหากว่าไม่ไหว Japan Way ก็เป็น Japan Say นะแบบนี้นะ
ครับผม
เป็นไง
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผลงานในรายการชิงแชมป์อาเซียนจะออกมาเป็นเช่นไรสำหรับทีมชบาแก้วทีมชาติไทย
ครับ ใช่
แล้วก็ซีเกมปลายปีนี้ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพด้วย
ปลายปี
เป้าหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ครับ
4 เหรียญทองนะฮะ
ฟุตบอลใช่ไหม
ฟุตบอล2ทั้งชายและหญิง
ครับ
แล้วก็ฟุตซอลอีก2
ต้องได้นะ
ทั้งชายและหญิงต้องได้เหรียญทอง
บอลชายเราไม่ได้แชมป์มาแล้วตั้งแต่ปี 2017 ในยุคของโค้ชโย่ง
อืม
นะฮะโค้ชโย่งที่พาทีมได้แชมป์ซีเกมปี 2017ที่มาเลเซีย
ที่ มาเลเซีย ครับ
ซึ่งโค้ชโย่งบอกว่าเป็นโค้ชไทยคนเดียวมากนะที่ได้แชมป์แล้วโดนด่าอยู่คนเดียวฮะเป็นโค้ชคนเดียวที่โดนด่า
ครับ เคยมาเยี่ยมเยือนรายการเราด้วยนะ
หลายรายการโดยสนุกนะฮานะ
วันก่อนผมเจอโค้ชเตี้ย
ครับ
นะฮะสะสมพบประเสริฐนะฮะเชิญมารายการเราด้วยนะฮะก็บอกว่าแฮปไหม
แล้ว
<laughs> ใช่ แต่บอกว่าเดี๋ยวให้บอสแมวโทรมาคุยนะครับ
แฮปใช่ไหม
ใช่บอกว่าโค้ชโย่งเนี่ยไปออกรายการแล้วนะครับ
แฮปนะครับพี่
มีโค้ชโย่งก็ต้องมีโค้ชเตี้ยนะครับเอ้ยโค้ชเตี้ยถามบอกแฮปไหม
ไอ้ เป็นไง โค้ชเตี้ยเนี่ยก็คุมทีมพีทีประจวบ
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับฟุตบอลไทยลีกกลับมาแล้วนะพี่
เปิดฤดูกาลแล้ว
เปิดฤดูกาลใหม่แล้วล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวฟุตบอลไทยลีกไปใช่ไหม
ครับ
เปิดตัวทีมเสื้อของทีมต่างๆเนาะ
อืม
ที่หัวลำโพงโอ้ผมชอบไอเดียของคนที่ไปจัดที่หัวลำโพงนะใช้สถานที่ที่สำคัญของประเทศไทยของเรานะครับเป็นการเปิดตัวของฟุตบอลไทยลีก
ครับ ภาพสวยนะ
ภาพสวยเลยทำงานดีออกมาดีมาก
ครับ อืม
นะครับมีหลายๆคนมาโดยเฉพาะ ที่ คนไปขอถ่ายรูปเยอะสุดก็คือมาดามเชอแตมใช่ไหมพี่
น้องเชอแตม
น้องเชอแตมดีกว่า
อย่าเรียกมาดามเลยอายุน้องยังน้อยอยู่อะนะฮะ
อ๋อ เชอแตมเป็นลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวของประธานสโมสร
ประธานสโมสร
กาญจนบุรีพลังการ
พลังการ FC มีคนไปขอถ่ายรูปน้องเยอะมากเมื่อวานวันก่อนก็ไปเปิดตัวเสื้อของพลังการด้วย
ครับ คือแฟนบอล คนอื่นๆไปขอถ่ายรูปเนี่ยผมไม่ติดใจสงสัยอะไรฮะ
เอายังไง
ติดใจอยู่คนเดียวครับ
ครับ
คุณเนมรัชนิพงศ์ของเรานี่แหละฮะ ไปขอถ่ายรูปกับคนไหนเนี่ยผมหวั่นใจเหลือเกิน
เออ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า รักคนง่ายอ่ะคุณเนมอ่ะ
เหรอ ก็น้องมินนี่ไง
<laughs>
นักขับ F4 พี่หมอรายการ
อ๋อเหรอที่มาออกรายการ
ออกรายการเนี่ย เขากำลังคุยกับน้องอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะคุยสัมภาษณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้นะมีพูดอะไร F4 มันขับยังไงเคียวโจขับไปยังไง
แจ้งประเด็นที่จะคุยกัน
แจ้งประเด็นอยู่เปิดประตูเข้ามาพูดพลาดเลยพี่ลุ่มล่ามจังเลยอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับเฮ้ยเนมคุยกันอยู่
ใจเย็นๆก่อน
เนมลุ่มล่ามเราอ่ะ
เห็นไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเราอ่ะลุ่มล่ามอ่ะ
ใช่
ครับ
ยังไงก็ฝากน้องเชอแตมระวังตัวไว้หน่อย
ครับผม
เวลามีทักไลน์มาอะไรมาก็
ใช่ใช่โปนหนีไป โปนหนีไป
<laughs> รีบหนีไปให้เร็วที่สุด
รีบหนีไปเลย อ่ะก็ไทยลีกจะเปิดฉากแล้ว
ครับผม
นะครับโอ้หลายทีมก็น่าสนใจนะพี่อยุธยายูไนเต็ดทีมน้องใหม่ก็ได้เจ้าแคมป์สรวัตรเด่นมิตร
สารวัตรเดชมิตร
กลับมาหรือว่ากลับมาจาก เลิกเล่นบอลพี่มาเตะฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่
ทีมน้องใหม่
ก็มีแฟนบอลเข้าไปเม้นไง
ครับ
ในโพสต์ของสารวัตรที่เจ้าตัวเดินแบบใช่ไหมแล้วก็เอารู
เดินแบบของอยุธยาเนี่ยในงานนี้แหละ
ปมาลงเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีเข้าไปเม้นอะไรต่างๆนานา เจ้าแคมป์ก็เข้าไปตอบ
ครับ
ปรากฏว่าแฟนบอล ดุฮะ
เออ
บอกว่า ช่วยเม้นดีๆหน่อยได้ไหมใช้คำพูดดีๆหน่อยไหมยังไงเขาก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาตินะ
อืม ครับ
คุณพูดดีๆหน่อยได้ไหมแคมป์บอกว่าก็ผมนี่แหละครับเป็นคนเม้น
เอาเลย
<laughs> ผมเป็นคนคอมเมนต์เองฮะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
ผมเป็นคนที่อยู่ในรูปนี่แหละฮะ
คือแคมป์เนี่ยเขาจะน่ารักน่ารักน่ารักแซวอะไรมานี้เนาะ
ใช่ใช่
ครับอ่ะก็ติดตามได้ไทยลีกนะครับของรายการเติมตลอดก็จะมีคุยเรื่องเข้มข้นนะพี่นะเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ใช่ ครับ คือจริงๆแล้วไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก 3มันก็จะเปิดฤดูกาลไปพร้อมๆกันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ไปเปิดตัวสโมสรโปลิศเทโร
ครับ ใช่
FC
เออ
นะฮะที่สยามพารากอน
ครับ
นะฮะก็มีท่านจักรทิพย์ชัยจินดา
เออ
พลตำรวจเอกนะ
ครับ
จักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยเป็นประธานสโมสร
อดีต ผบ.ตร.
ถูกต้องครับมาเป็นประธานในพิธี
ครับ
เปิดตัวสโมสรด้วย
เออ
นะครับแล้วก็เป้าหมายของโปลิศเทโร FC เนี่ยก็คือเลื่อนชั้นขึ้นสู่ฟุตบอลไทยลีก1ให้ได้
ครับผม
ในฤดูกาลนี้นะฮะเพราะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายแล้วนะก็จะ พยายามที่จะทำผลงานขึ้นไปอยู่ในไทยลีก1ให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวตามกันนะฮะสำหรับฟุตบอลไทยนะครับส่วนฟุตบอลต่างประเทศก็จะเริ่มทยอยเปิดตัวกัน
ใช่ก็เพิ่งจะ
ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้แหละ
จบไปเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับ
ลิเวอร์พูลกับพาเลซในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดฤดูกาลใหม่วันศุกร์นี้นะพี่อุ้ยมาเร็วนะได้ดูทั้งบอลไทยลีกแล้วก็บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย
ใช่ กับเป้าหมายในการป้องกันแชมป์
ต้องแชมป์อยู่แล้วเอ้ยเสริมตั้งแต่ขนาดนี้อีซักยังอยากมาเลยพี่
แต่ว่าตอนนี้ยังมาไม่ได้
เนลสันบอกไปไหนล่ะครับอยู่ก่อน
คือถ้าไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้แล้วทำไงฮะนักเตะ
ครับ นักเตะก็จะร้องเพลงของพี่เบิร์ดพี่ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเหมือนมีอะไรมาดึงพี่
อันนี้คือเพลงใช่ไหมฮะ
เพลง
<laughs> ลองร้องให้เป็นทำนองหน่อยดิฮะ
อะไร และคนมีเจ้าเขาให้คุณเนมร้องดีกว่าพี่
เพราะคุณเนมเขาทางของเขาทางนี้
คือชอบฟังเพลงแต่ว่าอย่าร้องเพลงนะครับผม
<laughs> พูดถึงลิเวอร์พูลที่จะ
อะไรครับ
ป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยพูดถึงอีกทีมหนึ่งสักนิดได้ไหมฮะ
อะไรฮะแมนยูอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเปิดตัวไปแล้ววันก่อน
อ้าว
มาดิอุสคุนย่า
ได้แชมป์แล้วนะฮะ
เอ็มโบโม
ได้ถ้วยแล้วนะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ
เบนจามิน
เบนจามินเชสโกโอ้โหตัวลุกซื้อตลอดเลยแล้วหลังเหลิงประตูใหม่ไม่ซื้อบ้าง
ถูกต้อง ไม่ซื้อแล้วตอนนี้ก็คือ
ซื้อกรอนซื้อลูกบิดหน่อยไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
โดนยิงมากๆไม่เป็นไรแต่ขอให้ยิงมากกว่าทีมคู่แข่ง
ไม่เป็นไรโอนาน่าอยู่นานๆชอบปัดให้คู่แข่งยิงอ่ะชอบมากเลย
อ้าว อีกแล้วเนี่ยชอบมาขิงคู่แข่งนะฮะแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเพราะว่านอกจากลิเวอร์พูลแมนยูแล้วเนี่ยแมนซิตี้เองก็ยังน่ากลัวอยู่
ครับ เอาเอานะสู้นะ ครับ ล่าสุดชนะปาเลโมอุ่นเครื่อง
ใช่ อาร์เซนอล
ครับ
ฤดูกาลนี้ก็เสริมทีมเสริมทัพได้น่ากลัว
ใช้ได้นะ ครับผม
นะครับก็ถือว่าอีกหลายๆทีมแหละในการแย่งแชมป์ลุ้นแชมป์กันฤดูกาลนี้แต่ว่า แน่นอนเต็งหนึ่งก็คือหงแดงลิเวอร์พูลที่คุณเจ๋งใส่ทั้งเสื้อนอกเสื้อในเลยนะฮะเสื้อในปลอมเสื้อนอกก็
ไอ ครับ
ของแท้ไหมฮะ
ผมฟ้องคุณได้นะดูตาสโมสร
แท้ทั้งคู่เหรอฮะ
หันไปอีกข้างหนึ่งอะ เอา
<laughs> หัวหันไปยังอะหงหันหน้าไปทางโน้นเหรอ
ไม่ใช่ลาคอสจระเข้หันไปอีกข้างหนึ่งฮะเอ้ของแท้เซ่
เออเออ ครับผม
เสื้อข้างนอกของแท้พี่
แล้วข้างใน
มันจะเป็นเร็วไปไง อ่ะก็ติดตามด้วยสุดสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวไทยลีกเข้มข้นแน่นอนตามตลอดจะเสนอข่าวสารไทยลีกให้เยอะขึ้น
ครับผม ครับ
นะครับผม
ในทุกสัปดาห์ทุก EP เนี่ยจะเพิ่มข้อมูลในเรื่องของฟุตบอลไทยลีก1
ใช่
2 3เข้าไปให้เต็มรูปแบบเลย
เพราะว่าก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทีมประธานสโมสรท่าเรือคนใหม่ด้วยนะพี่
ครับผม
พันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เศวตนันท์ เป็นแฟนของมาดามแป้งนะ
เป็นคนรู้ใจของท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
เป็นคนรู้ใจก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานการท่าเรือคนใหม่ด้วยประธานสโมสรนะ
ครับผม
ครับท่าเรือก็เสริมทัพน่ากลัวเหมือนกันแต่ติดตามได้นะไทยลีกนะ
ครับ ครับผม
วันนี้ตลอด
หมดเวลา
หมดเวลาสัปดาห์หน้าอาจจะมีเรื่องของฟุตบอลไทยลีกเยอะขึ้นพี่
ใช่ครับ
นะครับติดตามได้นะวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ